คนตอนนี้เราอยู่กันที่ MRT สิรินธรวันนี้เราจะไป SWU Open House กันนะคะ ก็คือ Open House ของมหาวิทยาลัยมศว นั่นเอง นี่เป็นครั้งแรกที่เบลไป Open House นะทุกคน ปกติไม่เคยไป Open House เลยยกเว้นว่าที่โรงเรียนจะจัด Open House เองนะ ก็คือวันนี้นี่ชุดพละนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไป Open House กัน ไป เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกัน ตอนนี้เบลอยู่ที่ท่าพระแล้วนะทุกคน แต่พอแชทไปหาบีม บีมบอกว่ายังไม่ได้ออกจากบ้าน ไม่ได้ออกจากบ้าน แล้วฉันควรทำอย่างไร นี่ไม่ใช่สิ่งที่หวาดเสียวที่สุดของการขึ้น MRT คือใจจะวายทุกรอบที่ต้องขึ้นลงบันไดเลื่อนนะทุกคน ใจจะวายทุกรอบ บีมบอกชานชาลา2ชานชาลาอะไรอ่ะ ฉันลงมาโดยที่ฉัน Oh my god แล้วชานชาลา2จะไปอยู่ตรงไหนวะ สรุปว่ากลับมาทางเดิม เฮ้ยชานชาลา2มันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้ยยากจังเลยอ่ะ ในที่สุดเราก็เจอป้ายคำว่าชานชาลา2หวังว่าคราวนี้จะถูกต้อง ชานชาลา2ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นแล้ว เราอยู่ชานชาลา2แล้ว ว้ายคือรอจนเปียก รอจนตัวเปียกไปหมดแล้วตอนนี้บีมก็ยังไม่มา เบลก็ทำได้แค่รอต่อไปค่ะทุกคน สายมาแล้วค่ะ คนมาสายมาแล้ว ใช่ ตอนนี้เราอยู่กันที่สุขุมวิทแล้วนะจ๊ะ หรือเรียกง่ายๆว่าอโศก เรากำลังจะเดินไปมหาวิทยาลัยมศวกัน เย่ นี่ตอนนี้ออกมาจาก MRT แล้วนะทุกคน มาอยู่กลางถนนแล้ว เอ้ยไม่ใช่กลางถนน <laughs> อยู่ริมฟุตบาท อยู่กลางถนนน่าจะเอาชีวิตไม่รอด ตอนนี้ไม่มีใครรู้แล้วว่าฉันคิดอะไรอยู่การใส่แว่นอันนี้มาเดินริมถนน ทุกคนจำแว่นนี้ได้ไหม แว่นเดียวกันกับตอนไปทะเลนั่นแหละ มันอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วก็เลยออกมาใส่ ฉันไปบางแสนมาไงตอนนั้นอะที่ลงคลิปอะ กลับไปดูคลิปบางแสนกันด้วยนะทุกคน <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดิน เราลงจากสถานีสุขุมวิทแล้วเราก็เดินไปที่มหาวิทยาลัยกันนะทุกคน ตอนนี้เราเดินมาสักพักแล้ว แดดออก แดดออกแต่ฝนตก เราก็เลยอยู่ในร่มกัน เดินกันต่อ แล้ว มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์อุ้ยอะไรอ่ะ มาดูคณะไม่มาหาของกิน ใช่ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อนนะคะทุกคน จะเดินไหนๆก่อนล่ะ ไม่มีแผนมากทุกคนตอนนี้มาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร <laughs> เราก็จะไปเดินดูนี่เขาก็จะให้ใบเข้าปากจะให้ใบโบชัวมานะ นี่เราก็เข้ามาเดินข้างในเหมือนจะเป็นที่ที่ขายของกินนะรวมๆกัน เห็นไดฟุกุแล้วอยากกินแต่เดี๋ยวเราค่อยวนกลับมาทางเดิม ฉันจะเบลอหน้าทุกคนยังไงให้หมดเนี่ย คลิปนี้อาจจะเบลอบ้างไม่เบลอบ้างนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาทำเวิร์กช็อปกันของบีมลูกอะไร
มาการอง
อันนี้เขาให้ปั้นดินน้ำมันแล้วก็เอาไฟมาติดอย่างนี้ นั่งเล่นดินน้ำมัน <laughs> นี่ก็เป็นโต๊ะเขาให้ทำอย่างนี้ เราเป็นเบอร์เกอร์นะทุกคน เห็นความ layer ไหม <laughs> เราลุยต่อ เราก็ออกมาจากตึกวิทย์แล้ว เราจะไปทำวิจัยทำนั่นนู่นนี่มา ก็ <laughs> เราก็กำลังเดินออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราน่าจะไปนั่งห้องสมุดกันแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปหาอะไรกินนะจ๊ะ เราอยู่ร้านขนมเบครูมใต้ตึกไข่ดาว or something นี่เป็นขนม ซื้ออะไรไปชิมกันไหม แบ่งๆกันชิมอะไรเงี้ย ทุกคนซื้อขนมเสร็จแล้ว มากินกันดีกว่า อันนี้ของเบลทุกคน อเมริกันบราวนี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเบครูมนะ ก็คืออยู่ในตัวมหาวิทยาลัยมศวนะคะ เขากำลังตีกลองกันอย่างเมามันมาก ไม่ชิมกันดีกว่า ชิ้น ใช่ ชิ้นหนึ่งแบบ10-20หมดเลย อันนี้12 บาททุกคนบราวนี่ เออว่ะ อร่อย
เธอต้องลอง
เหรอ อร่อยนะ หอมๆนะ อันนี้อร่อยมันจะไม่ค่อยร่วนนะทุกคน มันจะเป็นแบบหนึบๆ แต่นี่ว่าแอบมีกลิ่นกาแฟนิดหน่อย แบบกลิ่นน่าจะติดมา ไปยัง เราใส่แมสก่อน ที่ใส่เพราะว่าคนเยอะ คนเยอะด้วย แล้วก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยนะทุกคน ไปลุยต่อ เราจะไปเดินตลาดข้างหน้ากันนะจ๊ะ หลังจากเราไปทำแลบไปนู่นไปนี่มาแล้ว คือก่อนหน้านี้เบลไม่ค่อยได้ถ่ายนะทุกคน เพราะว่า เบลไม่รู้ว่าตรงไหนอะถ่ายได้ ตรงไหนถ่ายไม่ได้ ดังนั้นก็ play safe ก็คือพยายามที่จะถ่าย เท่าที่คิดว่าเออเนี่ยโล่งๆอย่างเงี้ยถ่ายได้อะไรเงี้ย คือไม่อยากติดหน้าใครไปหมด ไปเดินกันดีกว่า สรุปแผนตอนนี้คือซื้อทุกอย่างอย่างละอันนะทุกคน <laughs> เราชิม อ่ะฝากถือเหมือนเดิม ตอนนี้บีมเป็นตากล้อง <laughs> ฝากบีมเป็นตากล้องนะ ตอนนี้รอต่อแถวซื้อไอติม
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนบอกเลยชีวิตมันลำบากมาก ดูดิอากาศร้อนขนาดไอติมยังไม่ไหวอ่ะ นี่รสช็อกโกแลต ไอติมเหมือนมันเป็นเกล็ดๆนะ มันไม่ค่อยเป็น เนียนๆอ่ะ ใช่ไหม มันเป็นเกล็ดๆมากกว่า แต่อร่อยอยู่นะถ้วยละ40 บาท เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน ตอนนี้เรากินไอติมกันเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไปต่อไดฟุกุกัน ตอนนี้สิ่งที่ยากที่สุดคือการตามหาร้านไดฟุกุ เหรอ อุ้ยกล้องขึ้นฝ้า ฝ้าขึ้นกล้องมาก ไปต่อแถว เดี๋ยวต่อแถวแป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวกลับมาเจอกัน บีมเอาไหม
ไม่เอาไม่อยากกิน
หนูเอาช็อกโกแลตชิ้นเดียวค่ะ คนละครึ่ง ไปนั่งตรงนู้น ก็มาซื้อเกี๊ยวต้ม <laughs> ซื้อเกี๊ยวต้มก่อน อันนี้หนูสแกนได้เลยไหมคะ คนละครึ่ง is the best
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ไป เราได้แล้ว ทางนู้น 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 เดินออกไม่ใช่เหรอ
ไปนั่ง
นั่งตรงไหน
นั่งตรงสนามหญ้า
ตรงขั้นบันไดไหม หรือว่าจะนั่งบนสนามหญ้า
สนามหญ้าไหม
เนี่ยจะของที่เราได้มา ไปหาซื้อน้ำกัน ไหนบีมโชว์น้ำแตงโมหน่อย นี่น้ำแตงโม มี decorate ข้างบนด้วย
กัดลองกัด
โคตรเท่ ตอนนี้เรามานั่งกันอยู่ริมสนามหญ้า ไปเดินมาอันนี้เรามีเกี๊ยวต้ม แล้วเราก็มีไดฟุกุ อันนี้คือเห็นแล้วว้าวอนไม่ไหวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวกินเกี๊ยวต้มก่อน อันนี้เราแบบมื้อกลางวัน นี่ไดฟุกุ 25 บาททุกคนถูกเกิน ก็เลยต้องจัดมา อันนี้เป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ หัวฟูไม่ไหวแล้วอะหัวฟูมาก อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า คือบอกเลยวิวดีมาก นั่งกินแบบวิวนี้ นั่งกินวิวนี้เลย เดี๋ยวของเบลเป็นแบบหมูกุ้ง นี่ยกโชว์ทุกคน น่าจะแซ่บน่าดู นี่นะ น่าจะแซ่บ เผ็ด อร่อย นี่ข้างในมีกุ้ง อยู่ในเมืองบ้างก็เลยแบบ กระเทียมเจียวแข็งไปหน่อยนะทุกคน คือมหาวิทยาลัยนี้มันเป็นวิวแบบวิวระหว่างตึกอะใช่ เหมือนสร้างอยู่ในตึกตึกตึก
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ ขอโทษ อย่าให้มีครั้งที่
เข้าขาฉันเต็มเต็ม นี่ ต้องกินแบบแยกล่างนะต้องเอาสตรอเบอรี่ออกก่อน ข้างในเหมือนนมข้นเลยอะ กัดได้น่าเกลียดมาก ข้างในเป็นช็อกโกแลตแบบขมๆนะทุกคน ต้องแนมกับสตรอเบอรี่ อร่อย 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 สภาพอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะทุกคน คือก่อนหน้านี้เราก็ไปเล่นกิจกรรมอะไรของเขานั่นกันนะ แล้วเบลก็ได้ลูกอมกลับมาด้วยแหละทุกคน นี่ อันนี้คือได้มาเล่นกิจกรรม ใหญ่มากนะ คุ้มมาก แก้วเท่าไหร่นะ 50 แต่ว่าได้ชิ้นแบบแตงโมใหญ่ๆ 2-3 ชิ้นน่ะทุกคนอยู่ข้างบน เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อไหม เราจะกลับไปเดินต่อไหมหรือจะทำอะไรต่อ เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะกลับมานะทุกคน ถ้าไม่มีก็อาจจะไปโผล่อีกทีเทอร์มินอลเลย ก็คือไปหาข้าว กลางวันกึ่งเย็นกิน ไป
เข้าบ่าย
ข้าวบ่าย เย้ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ รายงานสถานการณ์ตอนนี้อยู่ๆคนก็แห่เข้ามาใน หอสมุดเยอะมาก เพราะว่าฝนมันตก เรากลับสู่ข้างถนนเหมือนเดิม กลับสู่ฟุตบาท ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป Terminal 21 ฝนตก ต้องเก็บมือถือแล้ว เดี๋ยวมือถือพังนะทุกคน เดี๋ยวมา นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Terminal 21 แล้วนะ ตอนนี้กำลังขึ้นบันไดเลื่อนที่มันขึ้นมาเลย3ชั้นเนี่ย มันจะขึ้นมา3ชั้นเลย
เออ
เอาของ ต่อชั้นมันนิดเดียวเองนะ <laughs> เป็นสั้นๆ นี่ตะกี้เราขึ้นบันไดเลื่อนอันนั้นมา อันใหญ่ๆ
ใช่
อันใหญ่ๆมา ห้างเทอร์มินอล นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาเทอร์มินอลนะ
จริงเหรอ
ใช่ ฉันไม่เคยมา ตอนนี้อยู่ในฮาจิบังแล้วนะคะทุกคน ได้โต๊ะแล้ว นี่ ได้โต๊ะแล้ว เดี๋ยวเรารออาหารมากันดีกว่า นี่นะ แล้วก็ก่อนกลับเบลก็แวะซื้อไดฟุกุกลับไปฝากครอบครัวนะจ๊ะ อร่อยจริงร้านนี้คือใครที่มาก็ ไม่รู้เขาจะเปิดอีกหรือเปล่านะร้านนั้นนะแต่ว่าโอ้โหดูดิอร่อยมาก กินกันดีกว่า อิ่มแล้วกลับบ้านได้ <laughs> แต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกันนะจ๊ะ อ๋อต้องลงตึกนู้นใช่ไหม เพราะก่อนหน้านี้มาจากตึกฝั่งนู้น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถึงสถานีเรานั่นมานะ
ได้ได้ได้ ใดที่เบลพูดถึงว่ามันเป็นแบบ เนี่ยบันไดอันใหญ่อย่างนี้ เห็นไหมมันเป็นอันใหญ่อย่างนี้ น้องเบลเอาชีวิตรอดนะคะทุกคน เบลลงมาอยู่ใน MRT แล้วนะทุกคน นี่ ไปเดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนเดี๋ยวเจอกันที่รถไฟ ดูแถวซื้อบัตร MRT ไม่ไหวแล้ว คนเยอะแบบมาก ไม่ไหวแล้ว มาสู้ค่ะ จะได้น้องคนนี้ออกมาก็คือ ด้วยความยากลำบากแถวยาวมาก แต่เราต้องกลับบ้านนั้นคนเราอยู่กันที่รถไฟแล้ว เดี๋ยวเบลจะนั่งชานชาลานี้กลับบ้าน โอ๊ย ชาลา2อีกแล้ว หลอน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรารอรถไฟกันดีกว่า โอ้ยตะกี้ระหว่าง ตั้งกล้อง คือพยายามจะตั้งกล้องกับราวบันไดนะไปอยากได้ช็อตแบบเดินลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงล่ะ หัวโขกราวบันไดแล้วไม่ได้รูปไม่ได้ภาพด้วย เจ็บ ตอนนี้เบลก็อยู่ที่สิรินธรแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลก็จะต้องเดินกลับบ้านนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เบลก็ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปพาไป Open House ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือเรียกง่ายว่ามศวนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็อย่าลืมดูคลิปหน้าด้วย เบลจะพยายามทำคลิปยาวๆนะ เพราะดูทุกคนน่าจะชอบดูคลิปยาวๆ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ซึมปะดึมตึมปะตึบปะตึมปะตึมปะตื้อปะตื้อปะตื้อตื้อ พอ ก็เหมือนคนบ้าขึ้นทุกวันแล้ว แต่เป้าหมาย เขาเป้าหมายของเรา get in กันดีกว่าค่ะ
หนูเอาชาไทยแก้วนึง
ขอบคุณค่ะ เอฮ่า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  ไปได้กินชาสมจ้า